สวัสดีครับ จากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาดูเอ่อมาทำคลิปเนาะอันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่เริ่มต้นใช้งานเลื่อยยนต์ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็วันนี้มา ยกตัวอย่างกับเจ้า Stihl เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ ตัวที่ผมใช้งานอยู่นะครับ สมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยเนาะแกะกล่องออกมาอุปกรณ์ที่ได้มาตัวเครื่องตัวบาร์ตัวโซ่เนาะแล้วก็ เวลาเราจะเริ่มต้นใช้งานเนี่ย สิ่งที่ จำเป็นสำหรับการใช้งานมีอะไรบ้าง ก็อันดับแรกก็คือในส่วนของตัว น้ำมันเชื้อเพลิง auto lube หรือ สอง ที นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันเลี้ยงโซ่ เดี๋ยวผมพามาดูว่าสมมุติว่าเราได้เครื่องมาใหม่เนี่ย เราจะเริ่มต้นใช้งานเนี่ย เราควรจะทำยังไงกันบ้าง อันนี้เดี๋ยวผมมาเป็น step step เลยดีกว่าที่ผม list รายการไว้ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงเนาะ แต่ว่าจะเหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานนะครับสำหรับพี่ๆมืออาชีพที่ใช้งานอยู่แล้ว ใช้งานประจำอยู่แล้วอาอาจจะไม่ได้จำเป็นเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมทำเพื่อสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นใช้งานจะได้มี guideline ลองแนะลอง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 ดูตามคลิปเนี่ยเริ่มต้นใช้งาน ลักษณะการใช้งานควรจะ ทำยังไงบ้าง จะได้ง่ายเนาะเวลาเริ่มต้นใช้งานเครื่องใหม่ แต่ว่าถ้าสำหรับ ลูกค้าของที่ร้านเราเนี่ยเวลา ปกติแล้วเวลาเริ่มต้นใช้งานเนี่ยถ้าเราเราเราจะมีเอกสารแนบไปนะครับ การใช้งานการดูแลรักษาเบื้องต้นอยู่แล้ว ที่เป็นทำเป็นภาษาไทยไปให้เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอ่านแล้วไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามผมได้ หรือทักเข้ามาในไลน์ในเพจเราดูแล guideline ให้ไปอ่าให้ให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพามาเริ่มต้นกัน อันดับแรกเวลาเราจะสมมติว่าเราได้เครื่องในส่วนของตัวเลื่อยยนต์ยกตัวอย่างตัวนี้เป็นสมมติว่าเป็นเครื่องใหม่เนาะเราได้มาสิ่งที่เราต้องใช้เวลาเราจะใช้งานครั้งแรกก็คืออย่างที่ผมว่านะครับ น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเลี้ยงโซ่ แล้วก็มีไอในส่วนของ auto lube ขอขออนุญาตเรียกว่า สอง ที ดีกว่า สอง ที ง่ายๆเลยอ่าอันดับแรกสำคัญหลักใหญ่ใจความเครื่องยนต์เลื่อยยนต์ทุกตัวจะเป็นเครื่องยนต์แบบสองจังหวะนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงต้องผสม สอง ที นะครับ ไม่งั้นลูกสูบติดแน่นอน เพราะว่าไม่มีสารหล่อลื่นเข้าไป เอ่อไม่ไม่มีสารหล่อลื่นเข้าไปเนาะเวลาทำงานเนี่ยคือไม่มีสารหล่อลื่นทำให้ลูกสูบติดได้ง่ายๆแน่นอน ไม่ว่าจะเครื่องดีขนาดไหน ถ้าไม่ผสม สอง ที เสร็จทุกราย อันดับแรก ตัวสำคัญก็อย่างที่ผมว่านะครับ น้ำมันเชื้อเพลิง นี่ผมเตรียมมาเป็นตัวอย่าง ไม่มีถังอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมพยายามเวลาผมผมแนะนำก็คืออย่างตัวเลื่อยยนต์ของ Stihl เนี่ยผมเอาตรงๆนะ ประหยัดน้ำมันมากอย่างลูกค้าเอ่อพี่ๆเพื่อนๆที่ได้ไปใหม่ๆ เวลาผสมผมจะแนะนำเลยผสมทีละหนึ่งลิตรก็พอเพราะว่าตัวเครื่อง Stihl เนี่ย ประหยัดน้ำมันค่อนข้างประหยัดน้ำมันมาก ถ้าเราไม่ได้ตัดทั้งวันเนี่ยคือหนึ่งลิตรเนี่ยใช้งานได้ยาวๆไม่ได้ตัดต่อเนื่องไม่ได้ตัดแบบว่าตัดแข่งกับเวลาเร่งงานอย่างนั้นโอเคผสมทีละหนึ่งลิตรก็พอเพราะว่าเวลาน้ำมันเชื้อเพลิงเวลาเราผสมไว้แล้วเนี่ยมันมีอายุของมันนะครับควรจะผสมทิ้งไว้ไม่เกินหนึ่งเดือนเนาะแล้วก็เวลาสมมุติว่าเราผสมใส่ถังไว้แล้วเนี่ยสองสามวันสามสี่วันอาทิตย์สองอาทิตย์เราจะเอามาใช้เราต้องเขย่าก่อนนะครับถึงผสมเราผสมไว้แล้วก็ตามเนี่ยเพราะว่าน้ำมันเขาจะแยกส่วนเนาะเวลาจะหยิบขึ้นมาใช้ต้องเขย่าก่อนหรือเวลาท่านทิ้งน้ำมันไว้ในเครื่องก็ตาม ท่านเเวลาท่านต้องจะหยิบขึ้นมาใช้อีกทีนึงเนี่ยก็ควรจะเขย่าเขย่าตัวเครื่องให้เขาเข้ากันก่อนสตาร์ทนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าน้ำมันเขาแยกส่วนกันเวลาท่านกระตุกสตาร์ททันทีเนี่ยโดยที่ท่านไม่เขย่าส่วนผสมที่เข้าไปในตัวเครื่องอาจจะมีแค่ตัวเบนซินล้วนๆ หรือสองทีล้วนๆอันนี้มันมันทำให้ถ้าสมมุติว่าเบนซินเข้าไป ล้วนๆเนี่ยอาจจะทำให้ลูกสูบติด ก็เป็นได้เนาะอันนี้ อันนี้หลักการง่ายๆเลยแล้วก็ อันนี้ผมพามาดูอันนี้ยกตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับสำหรับสองทีที่ผมเลือกใช้เนี่ย อันนี้พามายกตัวอย่างเป็นสองทีของสตีลอัตราส่วนเขาก็คุณภาพของเขาอันนี้มั่นใจได้อยู่แล้วในส่วนในเรื่องของคุณภาพนะครับอัตราส่วนที่เขาให้หนึ่งต่อห้าสิบ หนึ่งต่อห้าสิบถ้าคิดออกมาน้ำมันหนึ่งลิตรก็จะใช้อยู่ยี่สิบซีซีต่อน้ำมันหนึ่งลิตรตัวขวดเขาสังเกตดู ตัวขวดเขาเขาจะมีตวงในตัวเนาะ อันนี้เขาจะบอกเลยอ่า เราบีบตัวสองทีอ่ะขึ้นมาขีดตรงนี้เท่ากับอ่าใช้กับน้ำมันหนึ่งลิตรก็คือยี่สิบซีซีแต่แต่โดยปกติถ้าเป็นเครื่องใหม่หรือว่าเวลาเราอัดงานหนักๆสำหรับเลื่อยยนต์ผมจะแนะนำให้เพิ่มปริมาณเป็น อ่าหนึ่งต่อสี่สิบมันจะได้สองทีเท่ากับยี่สิบห้าซีซีนะครับต่อน้ำมันหนึ่งลิตรก็บีบขึ้นมาเป็นครึ่งของตัวตัวนี้ เออไม่ไม่ไม่ถึงครึ่งนะครับ เอาง่ายๆว่าบีบขึ้นมาหนึ่งลิตรอะขึ้นมาอีกนิดนึงก็เท่ากับยี่สิบห้าซีซีหรืออีกง่ายๆเลยที่ผมเคยตวงไว้ก็คือใช้ฝาตัวนี้ของเขาอะตวงฝาหนึ่งอะเท่ากับสิบซีซีก็สองฝาครึ่งนะครับจะได้ยี่สิบห้าซีซีต่อน้ำมันเบนซินหนึ่งลิตรเบนซินอ่าน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ใช้ จริงๆแล้วถ้าเป็นเบนซินแท้ก็จะดีนะครับแต่ด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงหรือ <coughs> หรือหลายพื้นที่อ่ะหาไม่ได้ถ้าเป็นเบนซินแท้อย่างพื้นที่ผมอ่ะผมก็หาไม่ได้ถ้าจะซื้อจริงๆต้องขับรถออกไปไกลก็ไม่คุ้มผมใช้เป็นเลือกใช้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแทนได้ครับผมก็เป็นแก๊สโซฮอล์ได้นะเพราะว่าหาซื้อง่ายแล้วก็ มีทุกพื้นที่ ก็คือน้ำมันหนึ่งลิตรสมมุติว่าท่านไม่มีอ่าตัวนี้ผมยกตัวอย่างของแกลลอนของสตีลถ้าเอ่อเพื่อนๆถ้าเป็นเครื่องสตีลเวลาใหม่แกะกล่องเขาจะมีไม่มีตัวตัวอ่าแกลลอนผสมน้ำมันมาแต่ผมแนะนำให้ใช้เป็นขวด ขวดน้ำอัดลมครับอันนั้นอ่ะ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรเติมมาให้ถึงก่อนที่จะกิ่วไปปากตรงนั้นเท่ากับน้ำมันหนึ่งลิตรก็ใช้ตัวเนี้ยสองทีอย่างตัวนี้ อย่างที่ผมว่าครับหนึ่งลิตรเขาจะมีบอกไว้เลยเดี๋ยวผมบีบให้ดูเปิดฝาฝั่งนี้นะอันนี้ผมเปิดใช้งานแล้วนะเปิดฝาหนึ่งฝั่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งปิดไว้เวลาถ้าจะให้เติมก็บีบบีบขวดครับ บีบขวดบีบไปมันจะขึ้นมาเติมเนี่ยง่ายเลย หนึ่งลิตรอ่ายี่สิบซีซีอย่างที่ผมว่ายี่สิบห้าอ่าผมจะใช้อัตราส่วนยี่สิบห้าซีซีก็บีบขึ้นมาเกินจากหนึ่งขีดนิดเดียว โอเคแค่นี้แล้วก็เทใส่ผสมกับน้ำมันได้เลยง่ายนะครับขวดแบบนี้ขวดตวงเขามีตัวตวงในตัวเนาะตัวนี้ ครับผมอ่า ถัดไปก็น้ำมันเลี้ยงโซ่น้ำมันเลี้ยงโซ่จริงๆน้ำมันเลี้ยงโซ่อย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้ก็ทุกน่าจะแทบทุกยี่ห้อครับที่ขายตามท้องตลาดแกลลอนจะเป็นสีเหลืองนะครับฝาสีแดง เหมือนกันหมดแต่มันจะมียี่ห้อของเขาแต่ละยี่ห้อเอ่อ จริงๆแล้วถ้าน้ำมันเลี้ยงโซ่ผมแนะนำให้หาซื้อร้านที่อยู่ พื้นที่ของเราใกล้บ้านเราเพราะว่าเวลาใช้งานถ้าตัวไหนดีเราเราจด จดยี่ห้อไว้เลย หลังจากนั้นเวลาซื้อร้านไหนมีเราก็ซื้อยี่ห้อนั้นเพราะว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่มันมีหลายยี่ห้อมากบางตัวอาจจะสารหล่อลื่นน้อยบางตัวอาจจะหนืดมากไปอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถามว่าถ้ากรณีซื้อแล้วแล้วใช้ไม่ work สามารถหาซื้อยี่ห้อใหม่แล้วมาผสมกันได้นะครับน้ำมันเลี้ยงโซ่เนาะแต่ตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ยที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยผมเปลี่ยนมาประมาณสิบกว่ายี่ห้อละเจอยี่ห้อนี้ <coughs> แต่ว่าหลายๆพื้นที่อาจจะไม่มีนะครับเพราะว่ามันมีเยอะมากน้ำมันเลี้ยงโซ่เนาะแต่อย่างที่ผมแนะนำหาซื้อร้านใกล้บ้านให้เจอยี่ห้อที่เราใช้งานและรู้สึกว่าดี work ที่สุดก็ถือว่าโอเค ครับผมเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของการเติมน้ำมันนะครับอันนี้สำหรับมือใหม่จริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ใช้งานเลื่อยยนต์อยู่แล้วไม่จำเป็นนะครับในส่วนของคลิปนี้แต่ว่าใครจะดูอ่าไว้ เพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะอันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะครับช่องอ่าเวลาเติมน้ำมันเนี่ยของเขาอ่ะจะมีสองช่องนะครับด้านหน้ากับด้านหลังสังเกตง่ายๆครับน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็คืออ่าช่องด้านหลังนะครับก็ เวลาเราสังเกตเนี่ยบางบางรุ่นอาจจะไม่ไม่เสมอไปที่ว่าด้านหน้าด้านหลังเนาะ สังเกตง่ายๆครับถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะเวลาเราดูนะครับสัญลักษณ์เขาจะมีบอกตรงตัวเครื่องของเขาก็จะมีตัวคล้ายๆกับหัวจ่ายน้ำมันเนาะแล้วก็บวกกับเป็นหยดน้ำมันอันนี้คือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเบนซินผสมสองทีนะครับอย่างที่ผมว่า <coughs> แล้วก็ช่องด้านหน้า ให้สังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้ นี่เป็นรูปเหมือนอ่าเป็นรูปคมโซ่นะครับแล้วก็รูปหยดน้ำมันก็คือน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับน้ำมันตัวนี้ก็มีหน้าที่เดินออกมาเพื่ออ่าเลี้ยง ให้โซ่กับบาร์ไม่เกิดความร้อนเวลาเราใช้งานเวลาเราตัดลงกับไม้นะครับเวลาเราเติมน้ำมันตัวนี้อ่าง่ายๆเลยก็คือเราตะแคงเครื่องคว่ำได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็เปิดฝาได้เลยทั้งสองช่อง เติม อุ๊ยเดี๋ยวนะแข็ง ปิดไม่แน่นโอเค นี่ครับ นี่นะครับ เปิดฝาลักษณะนี้ด้าน ท้ายก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงก็เติมไป เอาง่ายๆครับ เวลาเราตะแคงเครื่องเนี่ยเติมน้ำมันอ่ะน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะสามารถเติมได้เต็มเลย น้ำมันเลี้ยงโซ่ก็เติมได้เต็มเช่นกันนะครับ เวลาเราสังเกตคุณภาพของน้ำมันเลี้ยงโซ่หนืดไปหรือเปล่าให้ให้สังเกตเวลาตอนน้ำมันหมดถังเนี่ยเวลาใช้น้ำมันเชื้อเพลิงหมดถัง น้ำมันเลี้ยงโซ่ก็ควรจะหมดถังหรือใกล้หมดถัง ไม่ควรจะสมมุติว่าน้ำมันเชื้อเพลิงท่านเติมเอ่อท่านใช้ไปหมดหมดถังเลย น้ำมันเลี้ยงโซ่เหลือเกินครึ่งเกือบเต็มเหมือนเดิม แสดงว่าน้ำมันหนืดมากเกินไปเนาะตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนหายี่ห้อตัวอื่นมาเล่นอีกทีนึง ครับผมวันนี้ผมก็เติมน้ำมันกับน้ำมันเลี้ยงโซ่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้เครื่องใหม่เนี่ยผมยังไม่แนะนำให้ประกอบบาร์ประกอบโซ่ก็คือเรามาลองสตาร์ทอ่า test ตัวเครื่องก่อนให้น้ำมันเลี้ยงโซ่เขาเดินก่อนเนาะให้เครื่อง run-in ก่อนนิดนึงอันนี้ผมเอาเครื่องเก่านะครับแต่แต่มายกตัวอย่างแค่นั้นเองก็คือยังเราจะยังไม่ประกอบบาร์ประกอบโซ่ก็คือเดินให้น้ำมันเลี้ยงโซ่ออกก่อนเนาะเอ่อตัวนี้ก็ควรถอดถอดฝาข้างออกก่อนก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเวลาเราติดเครื่องอ่ะสมมุติว่าเราไม่ได้ล็อกบาร์ล็อกอะไรไว้ตัวนี้อ่าน็อตเราจะหลวมๆมันจะหลุดร่วงกลัวหายเนาะเวลาน็อตตกนี่หาเจอยากอันนี้ขอโทษนะครับพอดีอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสเตอร์พ่วงแหวนของโอเลกอนไว้เนาะตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้แต่ปกติแล้วเขาจะเป็นอ่าสเตอร์เขาจะเป็นสเตอร์เฟืองแท้นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมพามาดูวิธีการสตาร์ทก็อย่างที่ผมทำไว้หลายๆคลิปนะครับก็ด้านบนสุดก็คือดับเครื่องเนาะลงไปหนึ่งตำแหน่งก็คือใช้งานปกติแต่ลักษณะที่ว่าเครื่องใหม่หรือเครื่องที่เพิ่งอ่ายังไม่ได้ใช้งานก็คือต่อวัน อ่าสมมติว่าเราพักไปเมื่อวานน้ำมันเขาจะย้อนคืนถังนะครับเวลาเรามาตำแหน่งตัวนี้ก็คือใช้งานปกติถ้าน้ำมันอยู่ในระบบแล้วโอเคเราสตาร์ทเครื่องติดแน่นอนแต่ว่ากรณีนี้ลักษณะนี้น้ำมันเขาย้อนคืนถังหมดแล้วเรียบร้อยก็คือหรือเครื่องใหม่เวลาท่านได้เครื่องใหม่ไปก็คือเราต้องบีบคันเร่งก่อนนะครับเวลาตำแหน่งโช้คก็คือด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นตำแหน่งโช้คเวลาเราจะมาตำแหน่งโช้คทำไงสังเกตดูมาตัว ไอ เสร็จปั๊บเราจะกดไปต่อไม่ได้นะอย่าไปกดฝืนนะถ้าฝืนเดี๋ยวหน้าแปลนเขาจะเด้งอีกตัวนี้ก็ให้เราบีบไกเร่งบีบคันเร่งก่อนเสร็จแล้วกดสวิตช์ลงไปล่างสุดล่างสุดตัวนี้จะเป็นตำแหน่งโช้คนะครับให้จำไว้นิดนึงว่าถ้าเป็นตำแหน่งโช้คเนี่ยเครื่องจะไม่ติดนะครับมันจะเป็นการเรียกน้ำมันขึ้นมาในเต็มระบบให้เร็วขึ้น ตำแหน่งโช้คเครื่องจะไม่ติดเนาะเป็นการเรียกน้ำมันเท่านั้นเองพอน้ำมันเข้ามาเต็มระบบเสร็จแล้ว ตำแหน่งตัวที่จะติดก็คือยกขึ้นมาหนึ่งตำแหน่งมันจะไปต่อไม่ได้แล้วมันยกขึ้นมาหนึ่งหนึ่งตำแหน่งสังเกตดูตำแหน่งที่สองจากด้านล่างสุดตัวนี้ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าเร่งค้างหรือกึ่งโช้คเวลาสตาร์ทเครื่องเนี่ยพอติดติดเครื่องติดนะครับตำแหน่งนี้เครื่องจะติดนะแต่ว่าเวลาติดเนี่ยรอบเขาจะเร่งปื๊ดให้เราบีบไกเร่งหนึ่งทีมันจะเด้งกลับมาตำแหน่งใช้งานปกติแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นตำแหน่งโช้คบาง พี่ๆบางท่านอาจจะโช้คเสร็จปั๊บพอน้ำมันเข้าในระบบแล้วเขาก็อาจจะยกขึ้นมาหนึ่งตำแหน่งหลังจากนั้นบีบคันเร่งให้มาตัว I เลยเพราะว่าตำแหน่งนี้ถ้าเวลาเครื่องติดอย่างที่ว่ารอบเขาจะเร่งถ้ากรณีที่ว่าประกอบบาร์ประกอบโซ่โซ่วิ่ง โซ่อาจจะวิ่งอ่าพอสตาร์ทเครื่องติดอะเครื่องมันเร่งโซ่วิ่งทันทีนะครับคือ ถ้าเวลาโซ่วิ่งเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้แต่ควรเวลาสตาร์ทก็ควรจะดันล็อกเบรกมือไว้ก่อนตัวนี้คือเบรกมือด้านบนตัวนี้ดัน <coughs> นี่นะครับเดี๋ยวผมดูให้ดูตัวนี้ตัวนี้คือเบรกมือนะครับถ้าเราปลดล็อกเนี่ยต้องบีบเข้าชนกับ มือจับข้างบนเลยก็ปล่อยตัวนี้ปลดล็อก ถ้าดันไปข้างหน้าปึ๊ก คือล็อกตัวนี้โซ่จะไม่วิ่งจะเป็นตัวล็อกไม่ให้สเตอร์หมุน เนาะตัวนี้เป็นตัว safety ตัวเบรกของเขา โอเคก็เดี๋ยวผมพามา สตาร์ทกัน อันนี้ ยังไม่สตาร์ทอันนี้ผมกดตำแหน่งโช้คนะครับด้านล่างสุด หนึ่ง แป๊บหนึ่งไม่ถนัดคนเดียว สอง สาม สี่สี่ทีดังชึ่งแล้วปกติถ้าเรากระตุกตำแหน่งโช้คเนี่ยเราได้ยินเสียงชึ่งเหมือนเครื่องจะติดแสดงว่ามีอาการลักษณะในส่งสัญญาณบอกว่าน้ำมันเข้ามาในระบบแล้วแต่กรณีถ้าเครื่องใหม่ให้ กระตุกสตาร์ทตำแหน่งโช้คเนี่ยผมแนะนำว่านับไปด้วยสักห้าทีก็พอถ้าห้าทีมันไม่ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องจะติดไม่ว่าจะเครื่องใหม่หรือเครื่องที่เราใช้งานมาแล้วห้าทีไม่มีอาการเหมือนเอ่อเครื่องจะติดเนี่ยให้เรายกมาหนึ่งตำแหน่งเป็นตำแหน่งเร่งค้าง ตำแหน่งนี้เดี๋ยวดูนะครับว่าเวลาเครื่องติดเนี่ยมันจะลักษณะอาการยังไงเดี๋ยวผมล็อกเบรกมือไว้ก่อน เพราะว่าอย่างที่ผมว่าตำแหน่งนี้ถ้าเครื่องติดรอบมันจะเร่งเนาะต้องล็อกเบรกมือไว้ก่อน กดไกเร่งหนึ่งทีครับสวิตช์กลับมาตัว I ก็คือรอบเดินเบาปกติเลยอันนี้อยู่ในตำแหน่งล็อกเบรกมือนะครับถ้าจะปลดล็อกก็นี่นะครับ เครื่องก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ผมแนะนำว่าเครื่องใหม่เราสตาร์ทเครื่องติดก่อนอันนี้สังเกตง่ายๆนะครับผมใส่ เติมน้ำมันเลี้ยงโซ่ไปเรียบร้อยแล้วน้ำมันเชื้อเพลิงเรียบร้อยแล้วสังเกตดูเมื่อกี้ผมอันนี้เราสตาร์ทติดแล้วนะเราเร่งไปนิดๆหน่อยๆแต่ว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่ตัวนี้คือช่องเดินของน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับน้ำมันเลี้ยงโซ่อ่ะเขาก็จะค่อยๆปั่นจากถังเนาะก็คือแม่ปั๊มเขาจะปั่นขึ้นมาอ่าให้ขึ้นมาในระบบเสร็จแล้วมาจ่ายออกรูตรงนี้นะครับแต่ระยะเวลาในการที่เขาปั่นขึ้นมากว่าจะถึงตรงนี้ก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรที่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งประกอบบาร์ประกอบโซ่เนี่ยเป็นเพราะสาเหตุหลักคือน้ำมันเลี้ยงโซ่เขายังไม่ทันเดินมาเนาะเวลาเราประกอบบาร์ประกอบโซ่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะให้เอ่อน้ำมันเลี้ยงโซ่เดินขึ้นมาเราก็ต้องเลี้ยงรอบไปสักระยะหนึ่งแต่ว่าการเลี้ยงรอบเนี่ยถามว่าเวลาตอนเราเลี้ยงรอบเนี่ยเปล่าๆแต่ว่าเราประกอบบาร์ประกอบโซ่แล้วน้ำมันเลี้ยงโซ่ยังไม่เดินเข้ามาในช่องเนี่ยก็มันจะกินเวลาพอสมควรคือโซ่มันวิ่งกับบาร์เนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนนะครับแต่ถ้าเป็นบาร์แท้เขาอ่ะอาจจะเกิดความร้อนไม่เยอะหรอกเพราะว่าเขามีตัวทดตัวปลายบาร์เขาจะเป็น หัวเฟืองเนาะของ Stihl นะครับตัวบาร์แท้ที่มากับหนึ่งแปดศูนย์นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมแนะนำก็คืออยากจะให้เลี้ยงรอบเปล่าให้น้ำมันเลี้ยงโซ่ไหลออกตามตามช่องก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยประกอบบาร์ประกอบโซ่เพื่อเป็นการลดความสึกหรอที่ไม่ได้จำเป็น สำหรับเครื่องใหม่ก็คือตัวสึกหรอของตัวโซ่กับตัวบาร์อาจจะทำให้เกิดความร้อนโซ่อาจจะยืดออกมา บางคนเนี่ยสตาร์ทติดเลขปื๊ดเลยเนี่ยทำให้โซ่ยืดได้เลยแล้วก็ตัวบาร์ก็อาจจะเกิดความสึกหรอได้นะครับก็คือแนะนำว่าให้เราเลี้ยงรอบให้น้ำมันเลี้ยงโซ่เดินก่อนแค่นั้นเองเดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทใหม่ ครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบบาร์ประกอบโซ่กันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงก็คืออย่าง Stihl อ่า เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ ยุคปัจจุบันนะครับอันนี้จะเป็นชุดตั้งโซ่แบบด้านข้างเนาะอ่าสังเกตดูนะครับตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ระหว่างกลางตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถเสียบ ตัวไขควงแบนเข้าไปตัวนี้จะเป็นตัวหมุนเพื่อตั้งโซ่นะครับสังเกตดูเวลาเราหมุนหมุนขวา ลักษณะนี้เดือยตัวล่างตัวล่างจะเลื่อนไปด้านหน้าเนาะอันนี้จะเป็นเฟืองทดกันอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ ตัวนี้เขาจะเป็นเดือยเนาะเดือยที่เอ่อเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เห็นหรือเปล่าตัวนี้สังเกตดู กล้องมันไม่จับโฟกัส อันนี้จะเป็นเดือยนะครับตัวเดือยตัวนี้จะมีอ่าจะเข้าสอดกับรูของตัวบาร์ บาร์ก็คือรูตัวบาร์ตัวนี้ รูตัวบาร์ก็คือสามารถสลับด้านบนด้านล่างได้นะครับ สลับด้านนี้บ้างด้านนี้บ้างเวลาเราใช้งานเนาะจะได้บาร์มันจะได้สึกพอเอ่อพอดีกันทั้งสองด้านเนาะมันจะเข้ากับเดือยตัวเมื่อกี้จะเข้ากับรูรูของบาร์ตัวนี้เพื่อที่ว่าเวลาเราหมุน นี่นะครับมันจะเข้ากันพอดี เวลาเราหมุนตั้งโซ่เนี่ย หมุนลักษณะเนี่ยหมุนขวาเนี่ยเดือยมันจะขยับไปข้างหน้ามันก็จะค้ำให้ตัวบาร์เดินไปข้างหน้าทำให้โซ่ตึงขึ้นหรือเวลาเราหมุนซ้ายเดือยเขาก็จะขยับถอยหลังทำให้บาร์ถอยลงมาย่นลงมาก็ระยะก็จะหย่อนลงเนาะตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ยากตัวนี้เป็นตัวตั้งโซ่แบบด้านข้างนะครับของ Stihl เนาะ นี่เห็นชัดเจนเลยอันนี้เป็นเดือยนะครับ ตัวนี้ตัวตัวไว้สำหรับหมุนตั้งโซ่ข้างในเขาจะเป็นเฟืองทดกันระบบของเขาเนาะ โอเคเวลาประกอบบาร์เดี๋ยวผมพามาดู สมมุติผมจะหันฝั่ง Stihl ขึ้นด้านบน อ่ะหันลงข้างล่างก็ได้สัญลักษณ์ Stihl ง่ายๆเลยเพราะว่ามันใส่ได้ทั้งสองด้านอยู่แล้วเนาะเวลาเราจะเอาด้านนี้ขึ้นข้างบนเนี่ย เวลาเราใส่โซ่ครับ อ่า จริงๆเอาง่ายๆครับโซ่ขอบด้านบนคมโซ่จะต้องพุ่งไปด้านหน้า เนาะคมโซ่พุ่งไปด้านหน้ามีมีบางท่านเคย เคยเจอเหมือนกันหลายคนเหมือนกันพลาดทำไมตัดไม่เข้า นี่นะครับอ่าผมให้ดู อันนี้คมโซ่เนาะคมโซ่เขาอ่า คมโซ่เขาต้องหันด้านหน้ายังไงตัวแหลม ตัวแหลมลักษณะนี้ก็คือคมโซ่นะครับ คมโซ่ต้องหันไปด้านหน้า ตรงขอบข้างบนของบาร์เวลาสมมุติว่าผมใส่สตีลกลับหัวอย่างนี้ก็ได้ คมโซ่จะต้องพุ่งไปด้านหน้า พุ่งไปทางหน้า ขอบบนนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ แล้วก็มาประกบกับตัวบาร์เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแป๊บ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ ทำเพื่อเพื่อนๆมือใหม่ เวลาใช้งาน ก็จะได้มี guideline เนาะบางทีบางทีอย่างเราไม่เคยใช้แล้วเรามาใช้พูดถึงมันก็มืดเหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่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 รู้จริงๆอย่างเงี้ย จริงๆการไม่รู้คือไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยใช้งาน อันนี้สังเกตดูนะครับ ตัวนี้เข้าอ่ายังไม่เข้ากับบ่า ตัวนี้จะให้ง่ายเราก็ขยับถอยมาให้เขาลงกับรูนี่นะครับ เดือยจะเข้ากับตัวรูของบาร์พอดีเนาะตัวนี้ได้นี่นะครับ อันนี้ของผมขอโทษทีอันนี้เป็นสเตอร์พ่วงแหวนแต่ถ้าสเตอร์เฟืองก็จะใส่ง่ายตีนโซ่ ถ้าเป็นพ่วงแหวนมันต้องลงกับตัวร่องของแหวนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเฟืองเนี่ยใส่เข้าไปก็เรียบร้อยละโอเค ลักษณะนี้ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น จะให้ง่ายก็ประคองใช้ฝาข้างนะครับ ใส่เข้าไปก่อนประคองไว้ก่อน ประคองไม่ให้เขา อันนี้ดิ้นหมุนตัวน็อตนะครับน็อตตัวเมียที่เขาให้มาก็น็อตยึดบาร์เนาะเขาเรียกว่าน็อตยึดบาร์หมุนเข้าแต่ว่าไม่ต้องยึดให้แน่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เรายังไม่ได้ตั้งโซ่ สังเกตดูตัวนี้โซ่ยังหย่อนอยู่เนาะอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาถ้าเราจะหมุนตัวชุดตั้งโซ่เนี่ยสังเกตดูฝาข้างใส่เขาจะมีตัวนี้สามารถเสียบได้หมุนตั้งโซ่ได้ แต่ว่าการจะหมุนเสาไอตัวชุดตั้งโซ่ของเลื่อยยนต์อะน็อตตัวเมียสองตัวนี้เราต้องคลายให้หลวมนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่คลายให้หลวมเนี่ยน็อตสองตัวเนี่ยเป็นตัวที่มีหน้าที่ยึดไม่ให้บาร์เขาเคลื่อนที่ ถ้าสมมุติเรายึดแน่นเสร็จแล้วเรามาหมุนตัวเนี้ยเฟืองตัวชุดตั้งโซ่ของเราจะเสียหายได้ เพราะว่าเราล็อกไม่ให้เขาเคลื่อน แต่ว่าเรามาพยายามดันหมุนให้ตัวเสาข้างล่างตัวตัวเดือยข้างล่างที่ผมว่าเขาเคลื่อนที่มันกลายเป็นว่าบาร์ไม่เคลื่อน แต่ว่าเราจะฝืนให้ตัวนั้นเคลื่อน มันจะเกิดความเสียหายตัวตัวชุดตั้งโซ่ของเราเนาะคลายสองตัวนี้ให้หลวม หลังจากนั้นหมุนอ่าหมุนขวานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเนาะนี่เห็นสังเกตดูโซ่ก็ตึงขึ้นนะครับ ตัวนี้อ่ายกขึ้นนิดนึงก็ได้ หลังจากนั้นก็หมุนถ้าเราได้ระยะโอเค เราหมุนน็อตสองตัวนี้ให้แน่น แต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ผมบอกก่อนนะ อย่างนี้ลักษณะนี้ผมหมุนให้แน่นเสร็จแล้วเนี่ย สังเกตนะครับ ผมหมุน พอหมุนล็อกสองตัวนี้แล้ว สังเกตดูโซ่มันจะตึงขึ้น เพราะว่าบาร์ทีแรกเราประกบเข้าไปเนี่ยหลวมๆบาร์เขาอาจจะอยู่เฉียงเฉียงนิดนึง พอเราว่าเราตั้งได้ระยะโอเค พอมาหมุนสองตัวเนี่ยทำไมมันตึงมันมันตึงขึ้น จริงๆอ่ะ ตึงขึ้นก็ไม่แปลกนะครับเพราะบาร์มันพอเรายึดน็อตสองตัวเนี่ยมันจะทำให้บาร์ประกบตรงและทำให้ตัวโซ่ตึงขึ้นอีกทีนึงแต่ว่าถามว่าลักษณะระดับระดับนี้ของ Stihl ได้ไหมได้เพราะบาร์แท้เขาเป็นบาร์ หัวเฟืองหัวลูกปืนเขามีอัตราทดดีอยู่แล้วดูสังเกตดูลื่นนะครับแต่ถ้าเป็นบาร์ปลายเรียบถ้าตั้งลักษณะเนี้ยบางทีเราดึงโซ่ไม่ไปเลยด้วยซ้ำเนาะ อันนี้ก็ทดสอบแค่นี้ ได้อยู่โอเค หลังจากนั้น เวลาเราประกอบบาร์ประกอบโซ่เสร็จเมื่อกี้ผมเดินเครื่องให้น้ำมันเลี้ยงโซ่เข้ามาในระบบแล้วแต่ว่าเวลาเราประกอบบาร์ประกอบโซ่เสร็จเนี่ยอย่าพึ่ง ลงกับไม้นะครับค่อยๆเลี้ยงรอบเหมือนเดิมเพราะว่า ตัวน้ำมันเลี้ยงโซ่เข้าในระบบเสร็จแล้วจริงแต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเข้าในส่วนของร่องบาร์เนาะ ให้สตาร์ทเครื่องแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงรอบไปอีกทีนึง โอเคสังเกตดูอ่าให้เราหากระดาษมาวางก็ได้ครับเลี้ยงรอบ เนี่ยครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่ถ้าเดินเต็มแล้วอ่าโซ่เราดึงน้ำมันเลี้ยงโซ่ไปตามร่องบาร์เรียบร้อยแล้วสังเกตดูเขาจะออกมาเป็นเส้นๆลักษณะนี้ อันนี้โอเคถือว่าลงไม้ได้เลย ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเริ่มต้นใช้งานเลื่อยยนต์เนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างก็ Stihl เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ นะครับรุ่นที่ยอดนิยมกันที่ใช้งานกันเยอะมากเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกเนาะก็จริงๆแล้วเริ่มต้นใช้งานถามว่ายากไหมก็ไม่ถือว่ายากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยใช้งานมาก็อาจจะไม่ยากแต่สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานมือใหม่เนาะก็อาจจะสับสนงงนิดหน่อยแต่ว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะ ทุกอย่างน่าจะง่ายขึ้นก็ทำคลิปนี้ไว้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เริ่มต้นใช้เลื่อยยนต์เนาะก็อาจ จะ มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับก็คลิปนี้เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ